สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 310 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 310 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะคุณท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข2นะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ หรือหมายเลข4นะคะคุณท่านเป็นเหรียญพระปิดตาพังพการรุ่น1วัดเขาอ้อนะคะ หรือจะเป็นหมายเลข14 14 15 16นะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดจององค์ไหนได้ไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้มีพระงานสายประกวดด้วยนะคะท่านหมายเลข5นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะและหมายเลข16นะคะ เป็นพระรอดของท่าน กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะท่านหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเสาห้านะคะ รวยพญาไก่นะคะคุณท่าน พระมงคลนะคะ สิทธาจารย์นะคะ วัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2560ค่ะท่านหมายเลข1นะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านเหรียญรวยพญาไก่นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะท่านหลวงพ่อรวยนะคะ ท่านใดบูชาไปนะคะ สมดังชื่อหลวงพ่อรวยเลยนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นเหรียญลงยานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่านรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เสาห้ารวยพญาไก่ค่ะ รายการที่1รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันเลยนะคะ ที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,200 บาทนะคะเหรียญสวยๆนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ท่านใดตัดสินใจไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะท่าน รวยพญาไก่นะคะเป็นที่นิยมนะท่านแล้วก็หากันยากนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะคุณท่านดูลายเส้นนะคะ หน้าท่านคมชัดนะคะจมูกดวงตาท่านนะคะหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ตัวหนังสืออักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะลงยาสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ เป็นปี 60 นะคะท่านเสาห้ารวยพญาไก่นะคะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ งดงามมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่2ค่ะท่าน รายการที่2รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่แพ้วนะคะปวโรนะคะอายุยืนค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะหลวงปู่แพ้วนะคะหากันยากนะคะท่านวันนี้หนูได้แบ่งปันมาเพียงแค่1เหรียญนะคะเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะนานๆถึงจะได้มา1เหรียญนะคะ ลายเส้นท่านคมชัดเลยนะคะดวงตานะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็น300กว่า EP แล้วนะคะไม่มีปัญหาค่ะ อายุยืนนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งค่ะท่าน อายุ99ปีนะคะวัดรางมั่นนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะท่าน งดงามมากเลยนะคะอายุ99ปีค่ะ เหรียญนี้นะคะ800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะคุณท่านมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เป็นพระเนื้อผงของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะพระสมเด็จรายการนี้นะคะงดงามมากๆของท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะ ท่านดูผิวองค์พระนะคะสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่750บาทเท่านั้นค่ะท่าน พระสมเด็จนะคะ750บาทค่ะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 ค่ะเบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะคุณท่าน750บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่ 4 รายการนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกพระปิดตาพังพการรุ่นที่ 1 นะคะ วัดบูรณะนะคะท่านวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะ ปี 2530 ชุดกรรมการนะคะ ปิดตาพังพการมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ เป็นเหรียญนะคะท่านเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ ท่านนำไปเลี่ยมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันหน้าเหรียญสึกหน้าเหรียญรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ เป็นเลี่ยมใสๆเห็นองค์พระเนื้อพระชัดเจนค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,200 บาทนะคะ ปิดตาวัดเขาอ้อนะคะ พังพกานะท่านเป็นที่นิยมนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ 3 เหรียญนะคะ แบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ขออนุญาตนำออกมาให้ชมกันทีละเหรียญนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน นี่ค่ะ ผิวพระนะคะ ท่านเก่าเดิมเลยนะคะท่าน นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมใสๆนะคะ เห็นองค์พระชัดเจนค่ะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์ 12 ราศีค่ะท่าน เหรียญที่ 2 นะคะ มีเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้นนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ปิดตาพลังพการนะคะ ชุดกรรมการนะคะท่าน หากันยากนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ ท่านใดที่ต้องการศึกษานะคะ หรือเก็บไว้สะสมค่ะท่านไม่ควรพลาดค่ะ ชุดนี้นะคะ ได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ งดงามจริงๆค่ะคุณท่าน ถ่ายจากกล้องสดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะคุณท่าน รายการที่ 5 รายการนี้นะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ หมายเลข 5 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะท่าน เป็นพิมพ์จัมโบ้นะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ เนื้อผงเกสรค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ประเภทเป็นพระปิดตายอดนิยมนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน ได้รับรางวัลพร้อมออกบัตรให้เลยนะคะ เป็นบัตรการ์ดแข็งเลยนะคะ ใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมนะคะ รายการนี้พระปิดตาขอแบ่งปันที่ 1,500 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะ เนื้อผงเกสรน้องท่านเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมใบกันก่อนนะคะ แอบกระซิบนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิดตาปุโตะรุ่นจัมโบ้รุ่นที่ 2 นะคะ เป็นการ์ดแข็งนะคะท่าน ไม่ใช่เป็นกระดาษเป็นออกการ์ดแข็งเลยนะคะ ได้รับรางวัลมานะคะ ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยนะคะ งดงามมากค่ะ มาดูองค์พระกันนะคะท่าน ปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบ่งปันที่ 1,500 บาทค่ะคุณท่านจะได้ใบประกาศไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมกรอบลายไทยนะคะงดงามค่ะเนื้อผงเกสรนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะจัมโบ้รุ่นที่2นะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะท่าน ยิงลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดเจนค่ะนิ้วเท้านะคะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบให้นะคะท่าน บูชากันได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นกรอบรูปตลับรูปนะคะ ลายฉลุพระพิฆเนศนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นกรอบพระพิฆเนศของท่านงดงามเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ แบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะหมายเลข5นะคะหนูขออนุญาตวางสักครู่ค่ะคุณท่าน ท่านใดสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขเข้ามาได้เลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะปี 2507 นะคะศิษย์ทอสร้างถวายค่ะท่านวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะท่านเป็นรูปหล่อท่านนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะท่าน รูปหล่อท่านนะคะงดงามเลยนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการนี้หนูขอแบ่งปันนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะด้านหลังนะคะเป็นระฆังนะคะท่าน พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการที่8รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่านองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมเลยนะคะกรอบเก่านะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะย่อมได้ของดีไปครอบครองเลยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทค่ะท่าน650 บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะหรือหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ค่ะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่9นะคะ รายการที่9รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่าน เป็นองค์เปลือยนะคะยังไม่ได้ผ่านการเลี่ยมนะคะหลวงพ่อสดนะคะท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวมารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สังเกตนะคะท่านองค์นี้นะคะจะมีการตอกโค้ดกรรมการนะคะชัดเจนค่ะ นี่ค่ะหนูถ่ายจากกล้องสดให้เลยนะคะเป็นตอกโค้ดกรรมการนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะท่านดวงตานะคะลายเส้นนะคะ งดงามค่ะพระมงคลเทพมุนีนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะท่านเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะปี2500นะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน700 บาทนะคะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการที่10รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามของท่านเป็นเหรียญกลมนะคะปี2504นะคะรายการนี้นะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมหน้ากล่องท่านอักขระชัดเจนนะคะเป็นเหรียญเลี่ยมเก็บผิวนะคะท่าน นี่ค่ะด้านในนะคะเหรียญจะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยค่ะเป็นเลี่ยมใสๆนะคะท่าน เก็บเนื้อผิวนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะคุณท่านสังเกตนะคะจะมีรอยจานบนผิวนะคะชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน750 บาทนะคะเหรียญพ่อกวยนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะท่าน ขออภัยด้วยนะคะหากกล้องเบลอนะคะเป็นรอยจานนะคะจานมือชัดเจนค่ะ วัดระฆัง วัดโคสิตารามนะคะขออภัยด้วยนะคะ เหรียญพ่อกวยนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านเป็นเลี่ยมใสๆเก็บผิวพระเลยนะคะ งดงามค่ะ750 บาทเท่านั้นค่ะหมายเลข10นะคะคุณท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ พระครูวิชิตนะคะ หรือหลวงพ่อทบค่ะท่าน วัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีปี 2519 นะคะ คุณท่านดูสภาพกล่องค่ะ ผิวพระนะคะ กล่องเดิมๆเลยนะท่าน พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ เหรียญพ่อทบรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะท่าน องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านใดที่ต้องการศึกษาหรือเก็บสะสมไว้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบรุ่นนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดงดงามเลยนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ท่านใดศรัทธาท่านนะคะ เหรียญนี้ไม่ควรพลาดนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน 700 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ ลายเส้นนะคะท่านคมๆเลยนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นรุ่นแรกปี 2519นะท่าน อาแปะนะคะ ท่านเด่นเรื่องทำมาค้าขายนะคะท่าน ท่านใดนะคะทำมาค้าขายควรมีอาแปะเก็บไว้นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านเหรียญอาแปะนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองด้วยนะคะ อาแปะโรงสีนะคะ วัดศาลเจ้าค่ะ ตรงนี้ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ วัดศาลเจ้านะคะท่าน นี่ค่ะ งดงามจริงๆค่ะท่าน องค์พระนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ หากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยของท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะ งดงามมากเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ องค์นี้นะคะที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะท่าน อาแปะลงสีนะคะ เดี๋ยวหนูให้ราคาเท่ากับหลวงพ่อทบเลยนะคะท่านที่700เท่านั้นค่ะ700นะคะ อยากให้คุณท่านได้แบ่งปันกันนะคะ ได้ไปรับไปบูชาเลยนะคะ แบ่งปันที่700เท่านั้นนะคะ พระอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ700บาทพร้อมส่งของท่านราคานี้ไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งฟรีนะคะ EMS ไปรษณีย์ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่13ค่ะท่าน รายการที่13รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำนะคะท่านของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ เหรียญรุ่นหยดน้ำหลวงปู่ทิมหากันยากนะคะ องค์นี้นะคะ หนูโชคดีได้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดบูชาไปนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ งดงามของท่านหลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกรุ่นหยดน้ำนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ ที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน800บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่1เหรียญค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ800บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ เหรียญนี้ก็นิยมกันมากเลยนะท่านข้าวหลามตัดนะคะ นี่ค่ะอักขระไว้ชัดเจนนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ คุณท่านดูผิวพระนะคะ สวยงดงามมากคุณท่านรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ800บาทของท่านหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาถักเชือกนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงของท่านสังเกตนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาถักเชือกเดิมนะคะ องค์ลงรักปิดทองไว้ค่ะท่าน วัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมถักเชือกองค์ลงรักปิดทองคราบทองผิวพระเดิมนะคะ650บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระรอดนะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดนะคะ ได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจให้ไวให้ทันกันเลยค่ะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระรอดนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ ประเภทนะคะเป็นพระเบญจภาคีค่ะได้รับรางวัลนะคะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะท่าน องค์นี้นะคะสวยตรงตามรูปเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะท่าน พร้อมใบประกาศนะคะ ใบประกาศจะเลี่ยมกรอบใส่กรอบให้นะคะ เป็นกรอบสีทองงดงามแบบนี้ค่ะ คุณท่านสามารถตั้งโชว์ได้เลยนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ รายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,800 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูให้คุณท่านชมด้านหลังกันนะคะ ท่านสามารถตั้งโต๊ะโชว์ได้เลยนะคะ เป็นกรอบรูปนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะท่าน ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ รายการนี้นะคะท่านแบ่งปันนะคะที่ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะงดงามของท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะพระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านผิวพระนะคะสภาพเก่าเดิมเลยนะคะท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ อาจจะมีสึกตามสภาพระยะเวลานะท่านพระรอดนะคะ ได้แบ่งปันมานะคะวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนคนแรกนะคะพร้อมปิดให้เลยนะคะ งดงามของท่านเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,800 บาทนะคะคุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยค่ะ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่านขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกนะคะของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงของท่านปี2462 60นะคะท่าน เหรียญพ่อโตนะคะนานๆหนูถึงจะได้แบ่งปันมานะคะเพราะว่าหากันยากนะคะวัดพนัญเชิงค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน งดงามมากเลยนะคะ เหรียญพ่อโตนะคะเนื้อเปียกทองนะคะ วัดพนัญเชิงนะคะ สภาพผิวพระเดิมๆเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดให้ชมนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะวัดพระนันเชิงกรุงเก่านะคะด้านหลังท่านอักขระตัวหนังสือนะคะ ยันชัดเจนเลยนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะหมายเลข17นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการที่18รายการนี้นะคะท่านเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะองค์ลงรักปิดทองหลังแบบนะคะคุณท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะคุณท่านดูนะคะคราบทองนะคะติดองค์พระนะคะ เต็มองค์เลยนะคะปิดให้ทันกันนะท่าน คราบทองนะคะงดงามของท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังก็แผ่นทองเต็มองค์เลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่19รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงปี2503ค่ะอายุท่าน82ปีนะคะพระครูยานวิราชเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมใสเลยนะท่านเก็บผิวองค์พระนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะ องค์นี้ได้มานะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเช่นกันนะคะ นี่ค่ะคราบผิวพระเดิมๆเลยนะคะสภาพองค์สวยนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะด้านหลังนะคะเป็นหลัง ยันนะนะคะหลวงปู่โตะปลดหนี้หลังยันนะค่ะท่าน อักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะองค์พระท่านจะออกสีเหลืองนะคะ งดงามมากเลยนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะ คราบผิวพระเดิมๆเลยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นหลวงพ่อคูณปี12นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะพ่อคูณค่ะที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700 บาทนะคะวัดแจ้งนอกนะคะปี2512นะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่23ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกปี2532ท่านปลูกเสกนะคะ นี่ค่ะหลายท่านนะคะพลาดใน EP ก่อนๆวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูรายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านเป็นเลี่ยมเก็บผิวองค์พระนะคะ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะ งดงามมากค่ะท่าน พระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสะแกอยุธยาปี 2532 นะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 นะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งครบทุกบ้านนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะคุณท่าน หนูจะส่งคลิปให้คุณท่านชมในทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ